อยู่ง่ายทานง่าย นอนง่าย แต่ไม่มักง่ายนะ นักปฏิบัติไม่ใช่มักง่าย เป็นคน ปราณีตเป็นคนละเอียด เพราะว่า ปฏิบัติธรรมมีความละเอียดสุขุม ดูสภาวะดูอะไรต่างๆมีความละเอียดปราณีต เช็ดถูอะไรก็ละเอียดปราณีตไปหมด เอาเวลาที่ทำ กิจนั้นๆให้เป็นกรรมฐาน ให้สติตั้งอยู่กับการกระทำนั้นๆนั้นๆมันก็สงบไปในตัว สงบอยู่กับอารมณ์ที่เป็นปัจจุบันสงบอยู่กับอารมณ์ที่เป็นปัจจุบัน ถ้ามีสติอยู่กับอารมณ์ที่เป็นปัจจุบันได้ แต่ถ้าเราทำงานอยู่ในปัจจุบันแต่จิตเราไม่อยู่กับสิ่งปัจจุบัน วอกแวกไปอดีตอนาคตคอยคิดไปเรื่องนู้นเนี่ยมันก็ไม่สงบ เนี่ย ทำงานก็เลยไม่มีความสุข ถ้าเราเจริญสติอยู่กับงานปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันปัจจุบันมันสงบมันก็มีสุขอยู่ในตัว ทำงานมีสุขสนุกกับการงาน ทำงานไม่มีการ การก้าวไปข้างหน้าถอยกลับมาข้างหลังบางครั้งก็เป็นอย่างนั้น เปิดประตูก้าวเข้าไปถอยกลับปิดประตูเวลาเข้าห้องน้ำ ให้รู้สึกตัวการแลการเหลียวก็ให้รู้สึกตัว วันวันหนึ่งมีการแลมีการเหลียว ถ้าไม่มีสติสัมปชัญญะไม่รู้สึกตัวก็มองอย่างเลื่อนลอย มองอย่างใจลอยบ้างมองอย่างคิดวุ่นวายบ้าง ลืมกายลืมใจ แล้วต้องมาฝึกการปฏิบัติต้องฝึกการรู้สึกตัวขึ้น เวลามองก็มองอย่างรู้สึกตัว เวลาเหลียวหันไปก็หันไปอย่างรู้สึกตัว คำว่ารู้สึกตัวก็คือมัน มีความรับรู้กายใจตัวเอง รู้กายว่ากำลังเคลื่อนไป หันไป เคลื่อนไป หรือก้มหรือเงยเนี่ยรู้พร้อมไปกับการขยับเขยื้อนนั้นๆนี่ว่ามีสัมปชัญญะ เป็นคำสอนที่พระเจ้าตรัสไว้นะ อภิกันเตปฏิกันเตสัมปชานการีโหติ จึงทำความรู้สึกตัวในการก้าวไปข้างหน้าในการถอยกลับมาข้างหลัง อโรปิเตวิโรปิเตสัมปชานการีโหติ จึงทำความรู้สึกตัวในขณะแลในขณะเดียว เจริญกรรมฐานนะขณะแลเนี่ยเจริญกรรมฐานได้ ขณะเดียวนะคือเวลาที่กำลังเจริญสติ ไม่ใช่ว่าต้องนั่งหลับตาอยู่นิ่งๆ ลืมตาอยู่นั่นแหละเจริญสติได้ กำลังแลกำลังเหลียวไปเนี่ยให้ทำความรู้สึกตัวหันไปอย่างรู้ตัว คนไม่มีสติไม่ได้เจริญเวลาหันใจมันไปไหนก็ไม่รู้ ใจมันไปนอกตัว มันคิดไปนอกตัว แต่ผู้ปฏิบัติเนี่ย ใจมันจะอยู่กับตัว หันเนี่ยมีการรับรู้รู้สึกกับ ศีรษะกับคอกับตัวกับกายที่กำลังขยับ หันไปรู้ความรู้สึกตัวได้กำลังหันไป ยิ่งรู้ถึงความรู้สึกตึงหย่อนไหวด้วยเนี่ยเข้าไปรู้ถึงสภาวะ หรืออย่างน้อยก็รู้ว่าหันก็รู้ว่าหันก้มก็รู้ว่าก้มเงยก็รู้ว่าเงยมองก็รู้ว่ามอง ก็ยังถือว่ามีสติแต่ว่ามันยังเป็นสติที่อยู่กับสมมุติ ก้มเงยเหลียวซ้ายแลขวามันยังเป็นความหมายยังเป็นรูปร่างสันฐาน ก็ทำไปก่อน ก้มให้รู้ว่าก้มเงยให้รู้ว่าเงยเหลียวให้รู้ว่าเหลียว แต่เมื่อฝึกต่อไปมันจะรู้ถึงสภาวะ ความตึงความหย่อนความไหวความรู้สึกในขณะที่กำลังก้มเงยขณะที่กำลังเหลียว มันมีอยู่ในกล้ามเนื้อในอวัยวะ มีตึงมีหย่อนมีไหวมีรู้สึกอยู่ อันนี้เป็นตัวสภาวะ สัมมิจิตเตปสาลิเตสัมปชานการีโหติ ทำความรู้สึกตัวในขณะคูอวัยวะเข้าเหยียดอวัยวะออก เวลาที่งอแขนขึ้นมา วันหนึ่งหนึ่งงอแขนกี่ครั้ง เหยียดแขนกี่ครั้ง งอขาบ้างไหมเหยียดขาบ้างไหม มันเป็นงานอยู่ทั้งหมด ถ้าเราทำงานอย่างนี้มีสติสัมปชัญญะมันก็จะเป็นการงานชอบ เพราะว่า ไม่ได้เบียดเบียนชีวิตสัตว์ไม่ได้ไปลักขโมยฉ้อโกงไม่ได้ไปประพฤติผิดในกาม งานการที่ทำอยู่ ก็เป็นการงานชอบโดยเฉพาะว่า มีสติ ความระลึกชอบ มีความเพียรชอบอยู่ มีความเห็นชอบอยู่ มีสมาธิตั้งมั่นชอบอยู่ มีความดำริชอบอยู่ มีศีลมีสมาธิมีปัญญา การ ปฏิบัติกรรมฐานก็คือการเจริญศีลสมาธิปัญญา พูดย่อๆก็คือเจริญสติ หรือว่าสติสัมปชัญญะ ขณะที่กำลังรับประทานอาหารก็ต้องเจริญสติ อสิเตปิเตขยิเตสยเตสัมปชานการีโหติ พึงทำความรู้สึกตัวในขณะรับประทานอาหาร ในขณะเคี้ยวในขณะลิ้มในขณะดื่ม นั่นมันมีอยู่ทุกวันต้องมีการรับประทานอาหาร กว่าจะ อิ่มมื้อหนึ่งเนี่ยตัก อาหารใส่ปากไปเนี่ยเคี้ยวเคี้ยวเนี่ยเคี้ยวอยู่เนี่ย เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวอยู่เนี่ยมีการเคลื่อนไหวขากรรไกร ลิ้นตลบไปตลบมาแล้วก็กลืนระหว่างที่กำลังกลืนเนี่ยให้เจริญสติดูว่ามันมีรู้สึกเกิดขึ้นอย่างไร ปากคอต้องบีบ เค้นเอาอาหารเลื่อนลงไป ตามลงไปในคอในท้อง สติระลึกรู้ไป แล้วก็ขยับปากอีกแล้วมือก็เอื้อมไปตักอาหารอีก งอแขนมาอาหารมาใส่ปากมากระทบปาก ก็จะมีกระทบสัมผัสแข็งอ่อน เย็นร้อน ตึงหย่อนไหว นอกจากนี้ยังมีกลิ่นด้วยมีรสด้วยมีเสียงด้วยเวลาเคี้ยว สติระลึกรู้ไป ใจเป็นยังไงกายเป็นยังไง เวลาที่มีการ ขับถ่ายก็ต้องระลึกรู้ด้วย เห็นว่ากรรมฐานมันมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง อุจจาระปัสสาวะ กัมเมสัมปชานการีโหติ พึงทำความรู้สึกตัวในขณะถ่ายอุจจาระปัสสาวะ เนี่ยการปฏิบัติเรียกว่าพระพุทธเจ้าสอนไว้ทั้งหมด ทุกกิจทุกอย่างที่ดำเนินชีวิตอยู่ต้อง ทำความระลึกรู้สึกตัวอยู่ทั้งหมด สังฆาติปัตตะจีวรธารเนสัมปชานการีโหติ พึงทำความรู้สึกตัวในขณะ นุ่งห่มจีวรอย่างพระเนี่ยอย่างโยมก็นุ่งห่มเสื้อผ้า ขณะ ถือบาตรสะพายบาตร หรือโยมก็ขณะถือภาชนะ จีวรสังฆาติพระก็จะมีชีวิตอยู่กับเรื่องบาตรเรื่อง จีวรเรื่องสังฆาติพระพุทธเจ้าก็สอนว่าให้มี ความรู้สึกตัวในขณะ นุ่งห่มจีวร ในการ ใช้บาตร โยมก็ต้องมีสติรู้สึกตัวในขณะนุ่งห่มเสื้อผ้าในขณะถือภาชนะ เช่นเราเดินไปกำลัง จะไปหยิบของหยิบปิ่นโตก็มีสติรู้มือไปจับยก ถือน้ำหนักมีน้ำหนักเดินไป อะไรอย่างเนี้ยต้องรู้ว่านี่คือกำลัง เป็นเวลาของการปฏิบัติไม่ใช่เราเดินรีบรีบรีบไปเดี๋ยวจะได้ไปนั่งกรรมฐาน แต่ระหว่างที่เดินไปไม่ได้เจริญสติกรรมฐานต้องทำทันที ไม่ต้องรอเวลา สถานที่นั้นที่นี้ ทำความรู้สึกตัวขึ้นมาได้ทันทีกำลังจับอยู่กำลังยกอยู่ บางทีตาไปเห็นของ พอใจไหม เห็นอาหารรู้สึกพอใจ เนี่ยสติระลึกขึ้นมา พอมันเกิดความพอใจเกิดความอยาก ตักมากไม่หมดอีก หรือว่ากำลังรับประทานอยู่ เป็นยังไง พอได้อาหารแล้วรู้สึกเป็นยังไงจิตใจเป็นยังไง สติต้องระลึกถ้าหวังความพ้นทุกข์เนี่ย เราจะต้องศึกษาความเป็นไปของจิตของกายของใจของชีวิตตนเอง อยู่เสมอ มันก็จะค่อยๆสั่งสมไป สั่งสมสติ คือตอน เนี้ย เรายังไม่สามารถจะไปทำลายกิเลสได้ขาด ได้ทันที จำเป็นต้องสั่งสมกำลังของสติสัมปชัญญะให้มากก่อน เรียกว่าเราต้องเก็บคะแนน ถ้าว่าโดยคะแนน ต้องทำคะแนนไปก่อน พอเคลื่อนไหวทีระลึกรู้ได้ครั้งหนึ่ง ได้มา1คะแนน พอมือไปจับระลึกรู้ความรู้สึกสัมผัสได้มาอีก1คะแนน งอแขนรู้ขึ้นมา รู้สึกตัวได้กำลังได้มาอีก1คะแนน ใส่ปากกระทบปากรู้สึกได้มาอีก เคี้ยวรู้สึก เคี้ยวรู้สึก วันวันหนึ่งหนึ่งก็เก็บ คะแนนไปได้เยอะ สั่งสมสติสัมปชัญญะในวันหนึ่งหนึ่ง เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนครั้ง มันจะไปไหน เมื่อสั่งสมสั่งสมไป เหตุปัจจัยมัน คือสติสัมปชัญญะมันมีมากขึ้นมากขึ้น สติสัมปชัญญะในครั้งต่อไปมันก็จะมีกำลัง ทำให้ เบิกปัญญาขึ้นมา เกิดความรู้แจ้งเห็นจริงในสังขารในชีวิตขึ้นมา ถ้าสติสัมปชัญญะเรายังสั่งสมน้อย ยังเผลอยังหลงยังเลอะยังล่องลอยยังหลับไหล เราจะไปเคี่ยวเข็นไปบังคับให้มันมีปัญญาให้มัน นิ่งให้มันสงบ เราก็จะไปเกร็งไปเคร่งเครียดแทน แล้วก็มันก็ไม่ได้ปัญญา แต่ถ้าเราสั่งสมไว้มากแล้วเนี่ย ไม่ต้องออกแรง ไม่ต้องเคี่ยวเข็น ไม่ต้องบังคับว่าจะต้องให้จิตมันอยู่กับเนื้อกับตัวอยู่กับกายกับใจ มันอยู่เอง สติสัมปชัญญะมันจะรู้อยู่ในกายในใจตัวเอง มันไม่ออกนอกตัว